คู่ที่ลงสนามฝั่งนี้พรพิพัฒน์เอสีฟ้ารวมช่าง FC สีน้ำเงินเทา ผู้ตัดสินฝั่งนี้จิรวัฒน์ชมพูศรี ฝั่งโน้นศักดาอุ่นแพง ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันทีมงานหมู่2บ้านดงมะนาวแล้วก็ผู้สนับสนุนที่ประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ทักทายก่อนนะครับพรพิพัฒน์เอ โดนกองหลังของทางฝั่งนี้ออกไปครับ กระโต๊ะศรีโยธิน เตรียมเขียนรายชื่อเลยนะโต๊ะ
โน ของกูมึงดูนะ มาเจอนั้น
เดี๋ยวดูบอลเลยนะครับโต๊ะศรีโยธิน พรพิพัฒน์เอยิงมาข้ามคาน
อุ้ย อันนั้นกูไม่ไหน
ผลปรากฏว่า จุดโทษ หำแล เป็นผู้ชนะนะครับ เข้าไปเล่นในรอบ8ทีมสุดท้าย ขอขอบคุณอู่กำแพงเทอร์โบด้วยนะครับที่ นำทีมเข้ามาร่วมสนุกกับเรา ขอบคุณมากครับผม
จังหวะโต้กลับบ้างโอ้โห ของ รวมช่าง ผู้ตัดสินจิรวัฒน์ชมพูศรีเป่าให้ทางฝั่ง ทีม รวมช่างครับสารพัดช่าง
มัน
ฟรีคิกโดยหมายเลข
เสื้อเหมือนกันหรือเปล่า
จิรวัฒน์
จิรวัฒน์
ทีมคู่ครับจิรวัฒน์
เอาเอี้ยมใช่ไหมครับเอี้ยมนะครับ ถ้าจะใส่เอี้ยมก็ พรพิพัฒน์เอ ใส่เอี้ยมเลยครับ พอพรพิพัฒน์มาก่อนไอ้มาทีมแรกใส่เอี้ยมเลย
ใครเปิดอ่ะ โอ้เอาน้ำแก้วเปิดกินแล้วมาให้กิน ชื่อใครอยู่หลังอ่ะ
อ๋อชื่อที่สองใส่ใช่ไหมครับถ้าชื่อที่สอง สารพัดช่างทีม ใส่เอี้ยมเลยครับ เพราะ เสื้อของท่านเหมือนกัน
ว่าเร็วเชียวมากโอ้
เย็นโนโนโนให้โนให้โนให้โน ให้โนให้ใส่เบอร์เยี่ยมใส่ด้านหลังใส่ด้านหลัง เบอร์เยี่ยมเช็คดาวซันโว ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เอาเบอร์จริงในเสื้อเลยไหมครับ
มันไม่ตรงเลยไม่ตรง
ไม่ตรง
ยังไม่ตรงเลย
แล้วเวลาแบบนี้ผู้ตัดสินก็จะหยุดเวลาให้อยู่แล้ว
เอาประตูบินไปแล้วโอ้โห ลมเนาะ ร้านค้าระวังนะครับไปแล้วลม
จากไกลครับหมายเลข19 19
แต่มุมของฝั่งทีมรวมช่างครับ
คุณวิทย์เอง คุณวิทย์เอง ไปใกล้กล้วยแล้ว ก็ไปเราไม่ถึงบอลไปใกล้กล้วยเลยคุณวิทย์เลยพอ ทีแรกกล้วยถามจะเข้าหน้าโรงพยาบาล เลี้ยวซ้ายเลยออกหลัง เข้าในหน้า
ไปที่ของฝั่งทีม รวมช่าง FC ครับ รวมช่างหมายเลข13ครับ
ลงรถตุ๊กติ๊กรถเมล์ถึงเซเว่นแล้วอะ
ยิงรถติดกำแพงครับเนี่ย
ถ้าหน้าออกไปหน้าโรงพยาบาลก็ไม่ทันเลย
โต้กลับของพรพิพัฒน์เอบ้างครับ ต่อมา ได้บอลอยู่กับทางฝั่งพรพิพัฒน์เอ สะดุดเดี๋ยวจะว่าโดนตัดเลย เอา
ไอ้สี
เรียกมา โทษให้ใบเหลือง มีที่ของฝั่งทีมรถช่าง FC ครับ
ไม่ได้ขับนะ รถได้ข่าวว่าใบเหลืองใบแดงให้กรรมการ ผมจะได้ควักง่ายๆหน่อย
ของพิพัฒน์เอครับ หมายเลข3รัชนนท์ เจ้า ร้อย
คนไหนดีอ่ะ
อนุกูลกิจจันทร์บอกมาเข้าทาง
ไปหา FC
ซ้ายมาหมายเลข
13 ไม่มี FC เลยเนี่ย
13
มีแต่คนด่า
ไปโดดไปเอสตกลับทันไหมลูกนี้ไม่ทันครับ ได้เล่นขึ้นมาจากฝั่งทีมรถช่าง FC ครับ
ใกล้เลยพี่เขาบอมแล้ว
เปิดใจขึ้นมาครับหมายเลข13พรพิพัฒน์เอโมก็มาอนุกูลกิจจันทร์ถึงไหมอนุกูลเปลี่ยนมา
บอลน่ะไม่ดูแล้ว
โดดแย่งขึ้นมาเกี่ยวขึ้นไป โดนเข้าหลังฟาวล์มาลุยสาระเมนบู
เฮ้ย ได้ส้มหล่นแล้วไม่เอาเนาะ เฮ้ยมันถือว่าถ้ายิงเข้านี่ไม่สมศักดิ์ศรี
ขอมา
ต้องยิงด้วยฝีมือตัวเองอะไรเงี้ย
โดนตรงไหน โดนตรงไหน
มันก็พูดไปไม่
มอไซค์
เดี๋ยวที่ของทางฝั่งทีมพรพิพัฒน์เอครับ อนุกูลกลิ่นจันทร์ แต่เป็นคนเล่นตรงนี้ขึ้นไปครับ อนุกูล
ตรงไปเลยกิ้ง ตรงไปเลย
อนุกูล ยิงกันเข้ามาโอ้โห ผู้สินบอกโดน ฝ่ายมือผู้สาวตัวของทางฝั่งทีม รวมช่างเอฟซีครับ
ผู้ชายไม่มาแล้วถามกูเลย เอาอ่ะ
โอ้โหเข้าหน้าต่างครับตรงนี้
ฮะ
ผู้สาประตู
หนูเอาอ่ะ
เป็นนนทการครับบรรยากาศไทยพร้อม
เป็นคนดีไม่เอา
นนทการ
จัด
เปิดใจมา
จัดไปตามนั้น
โอ้โห จากขึ้นหลังมา พรพิพัฒน์ จากลุกออกมา ทันไหม ขวามา สนยาวงแก้ว สนยาเปิดย้อนหลังกลับมา ไปที่กีฬาศักดิ์ดีประชูออกซ้ายไป โอ้โหเข้า รัชนนท์ แก้วน้อย
สี่ไหวเปล่า ดูให้ดีนะชูมือนี่
โต๊ะ
มันเพื่อน
ศรีโยธินส่งรายชื่อด้วยนะโต๊ะ
ชูมือเปลี่ยนตัวเพื่อนจะส่งบอลให้อยู่นั่นเอง นึกว่าส่งให้ส่งบอล เฮ้ย ดีอะไรวะ นี่จะโดนยิงนี่
หายมาตรงนี้ เปิดมีการเช็คดาวซันโวด้วยนะครับ รวมช่าง หลังมา จ่ายมาแบบนี้ เดี๋ยวที่ดูดีก็มีสนยาวงแก้ว
ยิง
อนุกูลบอลออกซ้าย เสียหลักนิดนึงครับแหมนี่ รัชนนท์แก้วเรือง แก้วล้อแก้วเรื่อง
แก้วป้อยครับ
แก้วป้อย เดี๋ยวนี้นักบอลเขียนผมต้องใช้3คนช่วยแปล เขียนเลยมือวัด แก้วป้อย พรพิพัฒน์เอทุ่มมาอนุกูล จับไม่ทันลูกนี้ นี่ฟาวล์ลูกฟุตบอลนะ ดักไว้ได้ครับลูกนี้รัชนนท์แก้วก้อย รวมช่างจ่ายลูกมาถึงอนุกูลแก่จันทร์บอลเลยเข้าทาง เอามาแล้วลูกนี้สหรัฐเมกูล โดนฝังไว้เม็ดเลยครับลูกนี้ เลข20 ลงมา เอาเข้ามาเอาโดนชกไปครับที่หนีไปเลยครับสอยาวงแก้ว สอยากระชากมาข้างหลัง มาหน้าไหม แต่ยังได้อยู่กับทางฝั่งรวมช่างเอฟซี เกี่ยวมาด้านหลังเกี่ยวหนีมาได้ครับโดนตัดคืนอีกสหรัฐเมกูล โดนเอาบอลฟาวล์จังหวะนี้ ผู้สินให้ทางฝั่งทีมพรพิพัฒน์เอง ได้เต็มเข้ามา ได้ฟาวล์
ผมฝากทีมแมนบุรี
เอ็ดนะเจอจริง เถียงโคตร เอ็ดอย่าเถียงกูดิ
เบอร์อะไร หมดครึ่งแรกฮะ 0-0 พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ คู่ต่อไปก็ เตรียมตัวเลยแล้วก็คู่ต่อไป วัดศรีโยธินพบแตงโมซิ่งครับ ศรีโยธินและตุ๊กส่งรายชื่อด้วยนะครับ